ครับผมวันนี้มาเนาะ ว่างๆ ก็เราก็เอามาตอนกิ่งไผ่เนาะ กิ่งไผ่ทุกชนิดมันก็ตอนได้เกือบหมดอะนะยกเว้นแต่ไผ่ลวกครับผมว่ากิ่งแขนงมันไม่ค่อยมีไผ่ลวกอย่างนี้เราก็จะใช้ประมาณ เราต้องใช้ขุดเหง้าเอาเนาะถ้าพี่จะตอนกิ่งนะพวกตอนกิ่งไผ่ไม้ใหญ่ๆครับพวกไผ่ที่ขนาดกลางขึ้นไปนะเราควรจะตอนเอาอย่างเงี้ยขุดเหง้ามาครั้งก็ขุดได้มันจะได้ปริมาณน้อยนะ อย่างกับพี่ถ้าพี่ขุยมะพร้าวแล้วเราก็แช่ไว้ก็บีบน้ำเอาให้มันเสลดอย่างเงี้ยนะให้มันแค่พอดีเนาะเราบีบเอาถ้าน้ำเยอะๆอย่างนี้เงี้ยเราบีบมาก็ได้ ให้พี่บีบมาแล้วก็เอาใส่ถุง ผมก็ใช้ถุงประมาณ5 คูณ 6อะไรประมาณเนี้ยนะถุงเล็กเงี้ย เราใส่ไปสักครึ่งถุงก็พอนะ เนี่ย ถุงประมาณเนี้ย แล้วก็เอายางเขารัดไว้เนาะ เดี๋ยววันนี้ว่างเดี๋ยวลองพาไปดูกัน ตอนกิ่งไผ่แป๊บเดียวเองครับ วันนี้ตอนที่บ้านหน้าบ้านนี่แหละครับเนี่ย นี่กระเป๋า มีทำครัวอันหนึ่งไป พาไปดูตอนกิ่งไผ่ การที่เราจะเลือกกิ่งพันธุ์ไผ่เนี่ยนะเราต้องเลือกกิ่งที่ว่ามันไม่แก่มากอย่างเงี้ยถ้าอย่างอันนี้เมื่อกี้ของผมตอนไปเนาะการที่เราจะเลือกเหมาะกับกิ่งไผ่ตอนกิ่งที่ดีที่สุดเนี้ย เราก็ตัดรอให้เขาเป็นกิ่งไผ่ เป็นกิ่งเป็นต้นไผ่อย่างนี้ขึ้นมาก่อนแล้วสักพักหนึ่งเราก็ตัดข้างบนนี้นะให้รากมันออก การที่เราจะตอนกิ่งอันนี้ผมจะเอากิ่งเนี้ยผมก็ทำความสะอาดอยู่นิดหนึ่งนะ อันนี้ผมก็ตัดทิ้งเลย เนี่ยเอายาวประมาณสัก70-80 เซนเนี่ยก็พอได้เราตัดทิ้งตรงนี้เลยนะ ใบปลายเขายังไม่แตกเลยเห็นไหม ผมก็ตัดทิ้ง
แล้วหมาน้อยด้วย
ฮะอะไรลูก
หมาน้อย
อ้าวหรอมาน้อย
หาหนูด้วย
ฮะ เสร็จแล้วที่ <coughs> ใช้ฟางก็ได้ใช้ตอกก็ได้นะ แบบง่ายๆนะ ให้พี่ๆเขา ให้พี่ๆผูกอย่างนี้เลยครับ เนี่ยให้พี่ผูกเป็นรูปเป็นรูปอย่างเงี้ยเนาะมันจะได้ง่ายหน่อยนะ เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดตรงสักนิดหนึ่งแล้วก็เอามีดหั่นอย่างนี้นะเนี่ย ผ่ามา เขาจะได้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ขึ้นมาเนาะ ลองนั่งทำดูที่บ้านก็ได้อย่างเงี้ยเราก็จะเอามามัดอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเนี่ยผมจะมัดตรงคอเลย เนี่ยมัดยังไงก็ได้ครับเนี่ย มัดเลยครับ อยู่ที่เทคนิคของพี่ๆของแต่ละคนแต่ละท่านเนาะ ของผมทำอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ง่ายสุดละเอาอีกเส้นหนึ่งขึ้นมา แต่ว่าตรงส่วนเนี้ยเราต้องเอาเราจะเอาให้เอาห่อลากไว้อย่างเงี้ยนะแล้วก็กด กดเสร็จแล้วเราก็มัดเลย เนี่ยนะ แล้วก็กดเข้ามาเลย เราลองเอาไปทำดูไผ่อะไรก็ได้ที่เราอยากจะได้ปริมาณเยอะๆหน่อยตอนกิ่งเอาอย่างเงี้ยนะครับผม เนี่ยเสร็จละอันนี้รออีกสักประมาณสัก เดือนกว่าก็ตัดเอาไปลงถุงได้หรือตัดเอาไปปลูกได้เลยเนาะเป็นวิธีการที่ว่าง่ายแล้วไวด้วยอย่างเงี้ยถ้าเราจะเอาหลายๆกิ่งก็หักกิ่งเอาอย่างเงี้ยนะอันนี้เดี๋ยวก็จะออกมาอย่างเงี้ย คือกิ่งไผ่เนี่ยเราตอนได้ทั้งปีเนาะ มันก็กิ่งเนี้ยอันนี้ผมเพิ่งตอนไปอย่างเงี้ย แล้วแต่เราจะเลือกเอากิ่งพันธุ์นะครับผม โอเคนะครับกับการแนะนำการตอนกิ่งไผ่เนาะเดี๋ยวจะไล่ตอนกิ่งอย่างนี้แหละครับวันนี้วันหยุดครับ อยู่ใกล้ใกล้บ้าน เอาสัก20กิ่งก็พอละวันนี้นะครับผมขอบพระคุณครับ